ตัวว่าไงเนาะนี่มือเทียบ
일단 두 마리 한번
เนาะ
두 마리. 보라. 와,
เอื้อลองจับมาเบิ่งตัวหนึ่งมาโคตรใหญ่เลยเนาะคุณน่ะ
봐봐.
อ๋อเนาะนี่
작은 것도 되는데 엄마는
กุ้งของ ห้อง
이거 어떻게 팔아요?
สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาก็จะไปไปหยังเอ้ย
응.
ไปเกี่ยวกับตลาดเนาะเป็นตลาด
ไปตลาดอันเครื่องอาหารทะเลสด
อาหารทะเลสดเนาะ
Sorae Sorae ซีจังไปบ่
ซูแลซีจังเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเลยว่ามันเป็นจังไดเนาะเฮาก็โดนได้เฮ็ดคลิปแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกแน่เนาะเลยบ่ได้ไปไสแล้วก็ฮ้อนก็ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าก็เลยว่าบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะก็เลยเอามื้อนี้แบบออกตลาดก็เลยแบบสิเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะว่าเป็นตลาดอาหารทะเลสิเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย
สดสำใด
มันสิสดหรือว่าอาหารแปลกตาที่เราบ่เคยเห็นส่ำใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันเป็นจังไดโอเคเนาะฮอดแล้วนี่อยู่ตรงกันข้ามนี่เนาะเดี๋ยวหาบ่อนจอดรถก่อนเด้จอดรถแล้วก็สิย่างย่างข้ามไปเนาะอ๋อ
แปลกว่ามื้อนี้บ่
ฮอดแล้วนี่จอดเลยว่ะ
คือบ่มีคน เออ เอาคือบ่มีคนบ่มีหยัง
โอเคฮอดแล้วฮอดแล้วบอกกระเป๋าเพื่อได้
เออเบากระเป๋าปกติวันอาทิตย์
อยู่เครื่องมันนะ เซลมันจะปกติมันบ่
เออ
ถ้าเงียบมันผิดปกติ
ปกติมาอยู่นี่ฮอดแต่บ่มีบ่อนจอดรถ
อืม
แล้วมันผิดปกติตัวนี้เด้
อู้นี่เนาะอยู่พุ่นเนาะข้างหลังพุ่นเออเห็นข้ามขวดตัวนี้ไปเนาะนี่เนาะอันนั้นแมนเบอร์เลนบ่เอ้ยอันนั้น
แม่
อืมเนาะเห็นบ่บ่ว่าเห็นบ่อยู่ใกล้ๆ
아이고 우리 뭉쳐냐 빼빼 말랐구만. 뭘, 뭘 먹어야지.
งดงามโอ้นกบ่ไกหลายอ่ะว้า
아니.
น่ะอ่ะอยู่ไกลๆเนาะนกบ่ไกหลาย
แม่
ทางย่างนี่ย้ายมาใส่บ้านเขาเด้อเนาะว้าโอ้โคตรคักเลยเนี่ย <laughs> โอ้บอกงาม
เอาแปลกคือบ่มีคน
ตกจอมนี่เนาะ
เดี๋ยว
<laughs> คักเลยอ๋อเบิ่งเห็นบ่ทะเลด้วยนี่เขาย่างข้ามทะเลด้วยนี่แม่นบอกทะเลน้อยเนาะ
อืม
งาม
เดี๋ยวนะวะ
ล้มเหมือนแหงว้า นี่เนาะอันนี้อันนี้จะเป็นตลาดเบิดเลยนี่ โอ้งามงาม ยางข้ามมาเนาะ เป็นสะพานยางข้ามมา นี่ก็เป็นน้ำเบิดเลย อยู่ลง อู้รถไฟมา
เออคลิปอันมีสาระ
형 어디 가요?
시장.
시장? 음.
시장 가요.
เนาะเขากำลังที่ออกไปซื้ออาหารทะเลเนาะไปเบิ่งน้ำกันเลยเป็นจังได โอเคเนาะเขาย่างมาข้ามขัวมาแล้วเนาะก็สิมีมีทางลงอยู่นี่ นี่จะแมนเบิดเลยเนาะเดี๋ยวไปย่างไปเบิ่งเลยเป็นจังได
맛있는 거 사자.
นี่ ไปเบิ่งกันเลยเป็นจังได หลายเนาะกว้าง นี่เนาะสื่อมันเนาะ อยู่เทิงนี่ตึ้งตึ้งตึ้ง โอ้อันนี้ก็จะเป็นเฮือกับเจ้าเนาะที่กับเจ้าไปหาหามาแล้วแล้วเขาจะเอามาขายอยู่ในนี่เนาะ ขายอยู่ในนี่อันนี้ก็เฮือ ชาวประมงเนาะที่เขาไปหาเห็นบอกมีอวนมีอย่าง อยู่เทิงหั่นเนี่ย ครบเบิดเลยเนาะ นี่แนวจับกุ้งจับปูเขาเนาะเห็นบอก เป็นตะนางเล็กอยู่ นี่เนาะอันนี้ก็ทางในนี่ก็จะเป็นตลาดอันนี้มันเฮือเนาะเฮืออันที่เขาไปหา ก็เบิ่งกังหันกังหัน โอ้แม่นเบิดเลยเนาะอันนี้เนาะเฮือเฮือที่เขาไปหาเนาะแล้วเขามาขายที่นี่เนาะ ไปไปเบิ่งกันเลยในตลาดเป็นจังได
โคตรเหม็น
ไปยังก็เนาะเลี้ยวจนสุดสายตาเนาะอันนั้นเนาะ นี่คือกัน
เอาอย่างคือหลาย
โอ้ เอาเบิ่งเอาเขาคือปิดเบิดละเออ
นั่นแหละ
ยังไปทางใด โอ้นี่เนาะเป็นปลาเป็นหยัง แต่เขาเริ่มปิดแล้ว
만 원만 줘요, 이모야. 다섯 마리 만 원이요.
โอ้นี่เนาะ ปลาเห็นปะ
도미 하나 싸게 드릴게. 삼만 원, 삼만 원 줄게. 삼만 원. 도미, 도미 너무 좋아요.
อ๋อนี่เนาะปลา
잘 살아있네. 이거 봐.
ก็เบิ่งปูไง เนาะ หากโอ้มีนี่เห็นเห็นในอันคลิปเนาะนี่พวกยูทูบเบอร์อย่างเขากิน
다섯 마리 만 원 드릴게요.
나 양말 젖었어. 엄마, 나 양말이 다 젖었어.
เนาะเลี้ยวไปจนสุดสายตาพุ่นเลยเนาะแม่นเบิดเลย โอ้บักหลาย ย่างเข้ามาใกล้ๆนี่ก็เจ้าก็สิฮ้องเลยเนาะ เขาญาติเอาลูกค้ากัน
그냥 삼만 원 줄게.
อืมสไตล์บ้านเฮาเนาะแบบกระเจ้าฮ้องอะเนาะอู้นี่เบิ่ง มึก ปลาปู
이거 먹고 싶다고? 이거 어떻게
대게 살이 키로에 사만 원.
아, 키로에 사만 원?
กิโลนึงสามหมื่นเนาะ
백 퍼센트야.
สี่หมื่นสามอ่ะ
언니 삼만 팔천 원에 줘. 살 백 퍼센트야, 백 퍼센트. 백 퍼센트 내가 응. 원가에 줄게. 살 이거는 내가 명함 하나 드릴게.
ก็ตัวใหญ่เนาะนี่มือเทียบ
일단 두 마리 한번 해볼게요.
เนาะ
두 마리?
เขาก็สิเอาอันปูนี่เนาะมากิน โอ้อันนี้กับปลาหมึกยังเป็นปิ่นเลยนี่
문어.
เห็นหรอหนวดมัน
이거 그냥 팔만 원 줘.
เนาะ
한, 한 마리.
한 마리 더?
อืมสองสองกิโลห้า พอดีสาม กิโลเนาะ
이거 저기 줘.
สามกิโลสี่สิบ
저기 십이만 원,
แปดขีด
십이만 오천 원인데 십이만 원 줘. 내가 어,
พอดีแสนซาวจักโต
만 원, 어,
สามตัว
สามโตเนาะแสนซาว ตกเป็นกีบกันเท่าไหร่
또 햇도 있고
<laughs> เกือบสองล้าน เนาะ
또 개불.
เออน่ะอ๋อนี่เมืองป่า ก็เจ้าหาก็เจ้าก็มาขายอยู่นี่เลยเนาะ นี่นี่เห็นพวกกันนะเขามากินนะเลยพวกยูทูบเบอร์พวกอย่างเขามา โอ้ปลาอย่างนี้แปลกเว้ยหาที่เคยเห็นนี่ มันไผ่หัวปลาอย่างนี้ เห็นเนาะ
그거 회는 안 떠.
เออมีแต่แนวแปลกๆ เนาะ
언니 여기 잠깐 쉬어. 잠깐만 방어우라 이만 원 농어도 있고 개불 해삼.
เนาะเขาจะบอกแต่ละอย่างราคามัน
입니다.
แล้วก็เจ้าก็จะแพ็คใส่แบบ แบบนี้ให้มา
สามตัว 네.
นี่เนาะ สามตัวมันมานี่ เขาก็จะเอาน้ำแข็งเอาอย่าง กล่องโฟมเนาะเบิ่งเชวอนยังหิวสันโอ้ใหญ่กว่าเชวอนนี่ เชวอนน่ะอันเต มาบอมอนโจ เฮ้ยเบิ่งมันอยากหิว ฮะบ่มาโจบ่มา ปลาแห้งก็มีเนาะ เป็นแบบปลาตายแล้วเขามาย่างโอ้ปลาหมึก
이십 마리 만 원.
มีกุ้ง
이런 거 열두 마리 만 원. 그래, 이만 팔천 원.
ก็เอ้ยอันนี้ แต่นั้น
새우 이거 떨이 삼천 원. 만 원에 다 가져가, 만 원.
กระตาละหมื่น นะ ตัวพวกใหญ่พวกใหญ่
뭐 찾아요?
물?
새우 없는데. 어떤 거? 물어봐요. 궁금한 거 있으면 다 물어보세요.
ก็หอยแครง โอ้อันนี้หั่นหอยเนาะครบเลยหอยตัวน้อยตัวใหญ่มีก็ เอ้ยเบิ่งหอยอันนี้บักใหญ่
아니야, 조개 안 먹어.
พูดนะใหญ่อีหลีเนาะ มีทุกหอยอันนี้
아, 소라 엄청 크다. 소라.
เอ้ยลองจับมาเบิ่งตัวหนึ่งมาโอ้ใหญ่เลยเนาะพูดนะ
엄마 어제 먹었던 거랑
아니, 소라, 소라하고 굴, 굴 좀 사,
โอ้
요거 사자.
엄마.
석화.
이거 어떻게 팔아요?
이거는 만 오천 원 키로에.
아,
그거는 요건 만 삼천 원.
어, 그건
크기 차이.
นี่เนาะ กิกิโลละ
아니
หมื่นห้า
아니면 그러면 삼. 왜, 왜, 왜?
นี่หมื่นสามตัวนั้นหมื่นห้า
와.
이거 봐봐. 엄마 이거 봐봐.
왜, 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 뭐 있어? 음.
칠천 원, 삼 킬로그램 이만 원. 요거는.
음.
굴, 굴, 굴하고 이거하고, 이거하고.
아이, 굴, 굴 안 먹어.
아, 굴은 내가 먹으면 되니까. 어차피 같이 삶으면 되지.
맞아요.
소라 어떻게 먹을 거야?
또 삶아 드시면
그거? 네.
เจ้าตัวนี้ว่ะ
일 킬로그램만 드려?
อ๋อใหญ่อีหลีเนาะ
요거 달래면
ใหญ่
네.
다 좋아.
몇 개?
보셔요. 양을 보여드릴게.
เนาะ
일곱 마리.
일 킬로그램 일곱 마리요?
응, 응,
일 킬로그램 주세요.
일 킬로그램 드릴까?
일 킬로그램에 얼마라고요?
만 삼천 원.
หมื่นสามนะหนึ่งกิโล
응,
อืมพอดีอันโลสาม
왜? จับหอยนะคะพี่
น่าจะจับหอยใหญ่
아우, 그럼요. 요거는 여름에만 나오는 거야.
일단 이거하고 요거는 이건 얼마예요?
요거는 삼 킬로그램에 이만 원.
삼 킬로그램
몇 마리 안 되는 거.
네. 한번 해보세요. 먹으면 돼.
ๆนี่เนาะมาเอาหอยอันนี้หอยนางรม โตบ่ใหญ่เนาะใหญ่ก็ฝ่ามืออีกใหญ่เลย เออบุ้งหอยเลย
ฮัลโหลคนใหญ่
เออลองจำมาตัวหนึ่งมันตัวใดก็ได้ ใหญ่เลยเนาะน้องพุ่นเนาะอ๋อหมกใหญ่ นะ
그거는 그거는 예.
ว่าเอาเอาหอยอันนี้อีกนะหอยอย่างอันนี้เลยซื้อมันซื้ออย่าง ตัวหอยหลอดเนาะบ้านเราเอิ้นหอยหลอดวันนี้
작은 건 서비스.
นี่เป็นว่าแถม
찜통이 다
หอยแครง แนวใหญ่ๆเนาะ อันนี้หอยอย่างเอ้ย กูหาเคยเห็นเป็นสิ
โอ้ยมากอันนั้นเขาใส่ส้ม
ว่า บ้านเราเอิ้นหอยค้างนี่นะบ้านหอยแครงนี่เนาะมันมีขนมีขน ที่ประมาณนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งต่อกันเลยว่าเขาจะไปซื้ออย่าง ได้อยู่ โอ้โหนี่เนาะ ว้าว โอ้เอ้ยเบิ่งหอย มันใหญ่นี่ตัวใหญ่ๆ อาหารนะบอกหลายแล้วก็มีแต่แนวใหญ่ๆเนาะ ตัวสลัด โอ้เอ้ยเบิ่งกุ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่ง
아
รุ่นแขนรุ่นแข้ง
어, 새우 잘 잡아.
아니 새우 있잖아.
잘 봐야 돼. 이, 이거 봐. 이거 이거 이거야 이거. 우와. 우와 봐봐.
อ๋อเนาะนี่
아니 작은 것도 되는데 엄마는
กุ้ง
이거 어떻게 팔아요?
어, 그거요.
กุ้งอันนี้ของกุ้งอย่างกุ้งลาย เสือ
이거는 이만 원.
이거는요?
이거는 일 킬로그램에 사만 오천 원.
몇 마리예요?
이거 다 줄게. 둘, 넷, 여섯, 일곱 마리 다 줄게. 일 킬로그램. 어. 이거는 한 마리 이만 원, 세 마리 오만 원.
อันนี้ตัวน้อยๆเบิ่งเทียบกัน คนละไส้อันนี้ห้าตัวที่ได้ตัวหนึ่ง
엄마 요거 찾고 있다고 했어?
이거 맛있어.
เดี๋ยวกุ้ง
사만 원.
엄마 우리 오빠
이거는 사만 오천 원.
우리 오빠 몰래.
เอ้ยเงี้ยงมาเบิ่งตัวใหญ่บ่จำมาเบิ่ง
엄마 저기도 엄청 큰 거 있잖아.
โอ้เนาะคุณ บอกใหญ่
엄마 저기도 큰 거 있잖아.
นี่ ตัวนี้แห้งใหญ่
타고 다니는 이쪽에.
โอเคเนาะหลังจากเขาซื้อแล้วเนาะก็สิประมาณนี้เนาะหิวสิบ่ไหวแล้ว
ทางน่ะ
เดี๋ยวก็มีแต่สิไปรอเบิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะว่า สิเอาหยังตืมแล้วก็สิกลับเลยเนาะ เป็นบ่กลับเลย
ได้อย่างแน่มื้อนี้
ได้เอ่อ ปู ปูแล้วก็มีหอย
กุ้งตัวใหญ่
เออแล้วก็กุ้ง หลายเนาะมื้อนี้ได้หลายแล้วก็อยู่พุ่นนี่
แล้วก็เสียเงินหลายเนาะ
แล้วก็เสียเงินหลายโอเคก็มีแต่สำนี้เนาะฮ้อนแฮงเดี๋ยว
แม่นฮ้อน
ต่อไปเป็นจังได๋ ไปกันเลย วิว หิวสิบ่ไหวแล้วเนาะมาหิวซอยนะไปเดี๋ยว
อันนี้ปูปูสามตัวมันบ่
อืม นี่ปู
ปูสามตัวพอดีเต็มแก๊ส เพราะว่าย้อนอย่างจึงเต็มแก๊สมีน้ำก้อนอยู่ใน
น้ำก้อนวะน้ำก้อนหลายก่อน หนักหรือบ่หนักเนาะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเลย ลูด โอ้หนักอีหลีนี่ใส่ใส่กระเจ้ามันเนาะจนลูด นี่เนาะเขียนอะไร พารามอเตอร์ วิวนี่เนาะโคตรงามเลย อากาศก็เย็น นั่งก่อนนั่งก่อน เนี่ยหันใจ โอ้ฟ้างามเลย เบิ่งท้องฟ้าคนงามเลย ตอนนี้กับเจ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะนี่
การที่อยู่จะมัน
เจ็ดโมงสิบหกนาทีละ สามสิบเนาะนี่ สามสิบองศา โอ้พี่น้อง สามสิบองศาเลยนี่ ฮ้อนคัก โอ้ฮ้อนแทงมันหวานเลย โอเคมีแต่เมื่อเจอกันอยู่บ้านนะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินแน่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ ฮ้อนแฮงเบิ่งน้ำเหงื่อจนเข้าตาความฮ้อน โอเคเนาะมาฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังเฮ็ดเนาะนี่ล้าง นี่ กำลังล้างเนาะเต็มหม้อแล้วเนาะนี่
Sorae, Sorae 일로 줘.
หม้อนี่แบบใหญ่เลยเหลือหม้อ โอ้โห ได้ต้มหลายเทื่อเอา
อืม
นี่เนาะสองหม้อหม้อบักใหญ่ นี่หม้อหนึ่งนี่กับหม้อนี้ เต็มเบิดเนาะนี่เต็มเบิดสอง ไอ้ไอ้รอด นี่ โอเคไปเบิ่งไปเบิ่งตอนแล้วกันเลยเนาะเป็นจังไดนี่เนาะโอ้กลิ่นหอมพุ่งมาแล้วหลังจากผ่านไปสามสิบนาทีนะโอเคว้าวหม้อหนึ่งนี่ว้าวนี่เนาะมานี่เลย
어 아이고.
โอ้นี่โตบักใหญ่นี่เพื่อยอปูขึ้นเบิ่ง
แป๊บนึงโอ้หัวเบิดว่ะ
ใช่หลายใช่หลายวะนี่เนาะ
엄마 그거 설거지 하는 건데?
โอเค
หนึ่งอ๋อ
그리고 원래 내 거였는데.
ตัวบักใหญ่บักใหญ่
갑자기 왜 엄마 걸로 바뀌었지?
คุณเนาะ
จานลงดูมอน
ว้าวบักละลาย
그냥
ตัวบักใหญ่เบิ่งนะโคตรใหญ่เลย
안 뜨거워요?
โอเคเนาะก็สิประมาณนี้เบิ่ง
살짝 뜨거.
โอเคไปกินก่อนบัดนี้จบคลิปเท่านี้